الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم زدنا علما اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آمين. <clears throat> ما رواه الإمام ابن ماجه وأبو داود والترمذي عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: وإن فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب إن العلماء ورثة الأنبياء. อัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้เรามาดูหะดีษต่อมาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะที่ยังคงเกี่ยวข้องกับประเด็นของฟะฎออิลุลอุลามะ นะ เกียรติหรือฐานันดรของการเป็นอาลิมอุลามะในอุมมะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มา รอวาฮุลอิมามอิบนุมาญะฮ์วะอบูดาวูดวะติรมิซี หะดีษนี้ซึ่งเป็นหะดีษที่ท่านอิหม่ามอิบนุมาญะห์และท่านอิหม่ามอบูดาวูดและท่านอิหม่ามอัตติรมิซี ทั้งสามบุคคลนี้ได้สืบสายรายงานหะดีษของท่านอันอบิดดารดาอิจากท่านอบูดดารดา รอฎิยัลลอฮุอันฮุอัลลอฮุมมะรฎออันฮุกาลกาลอบูดดารดาเสียงอะไร เสียงอะไรดัง سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ท่านอบูดารดารอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า سمعت ข้าพเจ้านั้นได้ยิน ได้ฟัง รอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อันนี้เป็นช่วงท้ายของหะดีษบทหนึ่งนะคือต้องการที่จะหยิบยกแค่เพียงช่วงท่อนที่ท่านนบีนั้นกล่าวถึงความนะประเสริฐของการเป็นอาลิมอุลามะ นะ ท่านนบีได้กล่าวว่าวะอินนะฟัฎลัลอาลิมีแท้จริงฟัฎลัลอาลิมเกียรติของผู้รู้หรือนักวิชาการ อาลัลอาบิดีที่อยู่เหนือนักปฏิบัติธรรมอัลอาบิดก็คือผู้ที่ฝักใฝ่ในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ เกียรติของผู้รู้หรืออาลิมอุลามะที่อยู่เหนือ ผู้ที่เป็นอาบิดอาบิดก็คือนักปฏิบัติธรรมหรือผู้ปฏิบัติอิบาดะห์โดยปราศจากความรู้เนี่ยนะ ขบัรอันนะกะฟัฎลิลกอมริอะลาซาอิริลกะวากิบิ กะฟัฎลิลกอมริเสมือนความประเสริฐของอัลกอมัรก็คือของดวงจันทร์ อะลาซาอิริลกะวากิบิที่อยู่เหนือบรรดาดวงดาวต่างๆทั้งหลายนะกาวากิบอย่าเหมาะจากคำว่าเกากับนะที่แปลว่าดวงดาวนะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเปรียบเทียบอย่างเป็นรูปธรรมให้เห็นง่ายๆว่า เกียรติของนักวิชาการคนหนึ่ง ที่เป็นผู้รู้ที่เป็นอาลิม เหนือกว่าผู้ที่เป็นนักปฏิบัติธรรมคืออาบิดโดยปราศจากความรู้เนี่ย เกียรติของเขาจะเหนือกว่าคนคนนี้เสมือนกับความโชติช่วง สว่างไสวของดวงจันทร์ที่อยู่เหนือบรรดาดวงดาวทั้งหลายดวงดาวทั้งหลายในชั้นฟ้า นะจากภาพที่เราเห็นเห็นไหม เราสามารถที่จะชมดาว เราสามารถที่จะชมเดือน แต่ความงดงามของแสงเดือนเนี่ยเหนือกว่าแสงดาวที่อยู่นะที่อยู่ในนภา นะนั่นแหละเกียรติของ นักวิชาการที่อยู่เหนือบรรดาอาบิดอาบิดทั้งหลายก็เหมือนกับนะแสงเดือนกับแสงดาวที่อยู่ในนภานั่นเอง และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัลอุลามะอะและแท้จริงบรรดาอัลอุลามะ บรรดาผู้รู้และบรรดานักวิชาการนั้นขอบัตพวกเขาเหล่านั้นคือวะรอซะตุลอัมบิยะ พวกเขาเหล่านั้นคือวะรอซะห์วะรอซะห์ยะเมาะจากคำว่าวาริสที่แปลว่าบรรดาทายาทของบรรดานบีนบีทั้งหลาย ก็คือนักวิชาการนักปราชญ์นั้นคือธรรมทายาทเขาเรียก ธรรมทายาทของบรรดานบีนบีทั้งหลายในอดีตนะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้เรียนรู้หะดีษนะที่ท่านนบีได้บอกเหตุผลว่า ทำไมบรรดาอุลามะจึงเป็นธรรมทายาทของบรรดานบี ก็เพราะว่าบรรดาอัมบียะนั้นลัมยุวัรริซูดีนารันวะลาดิรฮามะพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้ทอดทิ้งมรดกที่เป็นเงินหรือว่าดิรฮัมเอาไว้ ว่าอินนามาวะรซูอัลอิลมะ แต่สิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นได้ทิ้งเป็นมรดกก็คือวิชาความรู้ฟะมันอะคอซะฮูอะคอซะบิฮัซซินวาฟิริน ใครที่ได้ความรู้นั่นมา ได้สมบัติอันนี้มาเท่ากับเขาได้ส่วนแบ่งที่ดีที่สุดดีกว่าทรัพย์สินทรัพย์สมบัติดีกว่าอำนาจการปกครองก็คือได้ความรู้เข้าสู่ตน ฉะนั้นบรรดานบีนั้นไม่มีมรดกที่เป็นทรัพย์สินแต่บรรดานบีนั้นมีอะไรมีวิชาการและความรู้ในการเข้าสู่อัลลอฮ์ทิ้งไว้แล้วใครล่ะที่ไปเอาสมบัตินี้มาก็คือบรรดาอุลามะฉะนั้นบรรดาอุลามะจึงเป็นวารสตุลอัมบียะเป็นธรรมทายาทของบรรดานบีนบีทั้งหลายนี่คือเกียรติของการเป็นผู้รู้เห็นไหม เนี่ยการเป็นผู้รู้ผู้เรียนเกียรติขนาดนี้ จะมาเป็นทายาทนบีได้ยังไงในเมื่อละหมาดยังไม่ได้อยู่ซฟแรกเลย จะเป็นธรรมทายาทนบีได้อย่างไรในเมื่อวาจาเราไม่รักษาเลย เป็นถึงทายาทของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุของบรรดานบีแต่อามัลอิบาดะห์นะไม่ได้ดีไปกว่าคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือเลยอันนี้ไม่ใช่ ทายาทบรรดานบีจะต้องอยู่ในมัสยิดทายาทบรรดานบีจะต้องไม่เที่ยวเตร่อยู่ในตลาดร่ำไป ทายาทบรรดานบีไม่ใช่หัวเราะกากอยู่ข้างนอกทายาทของบรรดานบีจะต้องสุขุมคัมภีรภาพทายาทของบรรดานบีจะต้ององอาจในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นี่คือความจริงที่จะต้องเป็น อ่า นะ อ่าทีนี้มาดูหะดีษต่อมา ما رواه الإمام الترمذي عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال หะดีษซึ่งที่ท่าน อิหม่ามอัตติรมิซีได้รายงานจากซอฮาบะห์ที่มีนามว่าอบีอุมามะห์อัลบาฮิลี รฎิยัลลอฮุอันฮุไออัลลอฮุมมารฎออันฮุ กล่าวกล่าวอบูอุมามะห์ท่านอบูอุมามะห์เนี่ยได้กล่าวว่า ذكر لرسول الله صلى الله عليه وسلم رجلان أحدهما عابد والآخر عالم ذكر ذكر يذكر ذكرا ที่แปลว่ากล่าวหรือรำลึก ذكر لرسول الله ได้ถูกกล่าว ได้ถูกเอ่ยถึง لرسول الله แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อะไรถูกเอ่ยถึงอะไรถูกกล่าวถึงล่ะรอจูลานิฟานาอิฟาอิลของคำว่าซุกิรอ ก็คือผู้ชายสองคน นะก็คือบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยได้กล่าวถึงผู้ชายสองคนต่อหน้าท่านนบีนะ อาฮะดูฮุมะหนึ่งจากสองคนนั้นคืออาบิดุนเป็นนักปฏิบัติธรรมนะเป็นอาบิด วัลอาคอรุและก็อีกคนหนึ่งอาลิมุนเป็นผู้รู้เป็นนักวิชาการ คือมีเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่งที่ซอฮาบะห์พูดถึงบุคคลสองคน ต่อหน้าท่านนบีคนหนึ่งเป็นนักวิชาการเป็นผู้รู้เป็นอาลิมอุลามะ อีกคนหนึ่งเป็นนักปฏิบัติธรรมเป็นอาบิด ทีนี้พอนบีได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวสองคนนี้ที่ว่าคนหนึ่งเป็นคนอาลิมและคนหนึ่งเป็นคนนักปฏิบัติธรรมเนี่ยฟะกาลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้กล่าว นะกล่าวคำพูดหนึ่งให้บรรดาซอฮาบะห์ได้ได้รับรู้ได้เข้าใจ ท่านนบีกล่าวอย่างไร ฟัดลุลอาลิมิอะลัลอาบิดีกะฟัดลีอะลาอัดนากุม ฟัดลุมุบตะดากะฟัดลีชิบีจุมละตรงนั้นเป็นคอบัรนบีกล่าวว่าฟัดลุลอาลิมิ เกียรติของผู้รู้หรือนักวิชาการ อะลัลอาบิดีที่อยู่เหนือนักปฏิบัติธรรมก็คือผู้ที่ทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ทั่วๆไปโดยปราศจากความรู้โดยไม่มีวิชาการเนี่ยนะ กะฟัดลีเสมือนกับความประเสริฐของข้าพเจ้านี้ กะฟัดลีเหมือนกับความประเสริฐของข้าพเจ้าของตัวฉันเนี่ย อาลาอัดนากุมที่อยู่เหนืออัดนา นะอัดนานี่เป็นอิสมตัฟดีล มาจากคำว่าดูนูวูดานะยะดนูดูนูวันฟะฮุวะดานิน ดานะยะดนูดูนูวันฟะฮุวะดานิน อัดดูนูวูแปลว่าความใกล้หรือความต่ำใกล้ นะ หรือต่ำพอเอาคำนี้มาใส่ในวะซันอิสมตัฟดีนอยู่ในบาบอะไรดานายะดนูบาบดาอายะดูอิสมตัฟดีนว่ายังไงอัดนาอัดนายานีอัดนานะอาดานิน ดุนยาดุนยายานีดุนยายาตุนดุนันเห็นไหมดุนยาเนี่ยเป็นอิสมตัฟดีนในวะซันมุอันนัสของคำคำนี้เลยก็คืออัดดูนูวูที่แปลว่าต่ำหรือใกล้ ดุนยาคือโลกที่ตกต่ำดุนยาคือโลกที่ใกล้จะสูญสลาย นะ ต่ำที่สุดหรือใกล้ที่สุดนะอัดนาเนี่ยเป็นวะซันอิสมตัฟดีนที่ใช้กับมุซักกัตอัดนาแปลว่าต่ำที่สุดนะ กะฟัดลีอาลาอัดนากุมเสมือนกับความประเสริฐของฉันอาลาอัดนากุมที่อยู่เหนือคนที่ ตกต่ำที่สุดในหมู่พวกท่าน อ่าเห็นไหมนบีเปรียบว่านักวิชาการ เกียรติของนักวิชาการหรือฐานันดรของผู้รู้ที่อยู่เหนือนักปฏิบัติธรรมผู้ที่ทำอิบาดะห์เนี่ยมันห่างไกลกันเหมือนกับเหมือนกับอะไรเหมือนกับความประเสริฐของตัวนบี ที่อยู่เหนือคนที่ต่ำที่สุดในหมู่พวกท่านในหมู่ซอฮาบะห์อ่าแล้วคิดดูนบีกับคนที่ดีที่สุดในซอฮาบะห์ยังเทียบกันไม่ได้เลย คนที่ดีที่สุดในในซอฮาบะห์หรือในอุมมะห์นี้คือใครท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุนบีกับอบูบักรเนี่ยเทียบกันไม่ติดเลย สิบอบูบักรก็ไม่เทียบเท่ามุฮัมมัดร้อยอบูบักรก็ไม่เทียบเท่านบีมุฮัมมัด ล้านอบูบักรก็ไม่เทียบเท่านบีมุฮัมมัดรวมมัคลูกอย่าว่าแต่อบูบักรคนเดียวรวมมัคลูกนบีนบีทั้งหลายมารวมกันเกียรติทั้งหมดยังไม่เทียบเท่าท่านนบีมุฮัมมัด ขนาดคนที่ดีที่สุดในมวลหมู่มนุษย์ซอฮาบะห์เนี่ยยังไม่สามารถเทียบเท่าห่างไกลกันเหลือเกินกับเกียรติของท่านนบีมุฮัมมัดแล้วนับภาษีภาษาอะไรกับคนที่ต่ำที่สุดในหมู่ซอฮาบะห์จะเทียบเท่านบีนะนั่นแหละห่างไกลกันยิ่งนักนบีว่านั่นแหละเกียรติของผู้รู้ที่อยู่เหนือนักปฏิบัติธรรมเหมือนเกียรติของฉันที่อยู่เหนือคนที่ต่ำที่สุดในหมู่ซอฮาบะห์ อืม ซุมมะกาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลังจากนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวต่อไปอืมนบีกล่าวอย่างไร อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูวะอะฮลัสสมาวาติวัลอัรฎีนฮัตตันนัมละตะฟีจุฮริฮาวะฮัตตัลฮูตะลายุศ็อลลูนอะลามุอัลลิมินนาซิอัลค็อยรอ อินนัลลอฮะนบีบอกอินนัลลอฮะแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะมะลาอิกะตะฮูและบรรดามวลเทวทูตของพระองค์ก็คือบรรดามาลาอิกะห์ของพระองค์นะอาตอบไปที่อัลลอฮ์ลัฟซุลญะลาละห์ วะอะฮลัสสมาวาติวัลอารดีนวะอะฮลัสสมาอาตอบไปที่ลัฟซุลญะลาละห์ และอะฮลัสสมาวาติบรรดาชาวชั้นฟ้า วัลอารดีนและก็ชาวแผ่นดินทั้งเจ็ดชั้นวัลอารดีนจะหมดจากคำว่าอัลอารดูที่แปลว่าผืนแผ่นดินต่างๆนะ หมายถึงมัคลูกที่อยู่บนฟ้า และมัคลูกที่อยู่ในผืนแผ่นดินและใต้แผ่นดินนะ ฮัตตันนัมละตะ จนกระทั่งนัมละก็คือมดฟียุฮริฮาที่อยู่ในรูของมัน วะฮัตตัลฮูตะและแม้กระทั่งอัลฮูตก็คือปลา ฮูตยะมอคือฮีตานก็คือหมายถึงสัตว์น้ำทุกชนิด สัตว์ดินทุกประเภทอ่า แล้วก็มัคลูกที่อยู่ในชั้นฟ้าก็คือมลาอิกะห์ทั้งหลายทั้งปวงอ่า ลายุศ็อลลูนะละ ลายุศ็อลลูตรงนี้เป็นคอบัตของอินนา ท่านนบีบอกแท้จริงพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลามาลาอิกะห์ของพระองค์และก็ชาวฟ้าชาวผืนแผ่นดินแม้กระทั่งมดที่อยู่ในรูแม้กระทั่งปลาที่อยู่ในน้ำนั้น ละลามนี่ลามุลอิบติดามาเตากีดกะลาม ละยุศ็อลลูนะศ็อลละยุศ็อลลียุศ็อลลียานิยุศ็อลลูนะ ทั้งหลายทั้งปวงนั้นต่างศอลาวาต อวยพรสรรเสริญใครอาลาให้แก่มุอัลลิมินนาซีอิดอฟัตมุอัลลิมไปยังนาสก็เรียกว่าอิดอฟัตลิลมัฟอูลให้แก่ผู้ที่สอนมนุษย์ทั้งหลายสอนอะไรอัลค็อยรอมัฟอูลุมบิสอนความดีสอนเรื่องดีๆให้แก่ผู้คนทั้งหลาย นะหมายถึง อัลลอฮ์และมลาอิกะฮ์ของพระองค์และสรรพสัตว์ที่อยู่ในผืนแผ่นดินนี้ในจักรวาลนี้ต่างอวยพรชัยให้แก่ผู้ที่สอนสิ่งดีๆให้แก่มนุษย์ทั้งหลาย แล้วใครล่ะที่จะสอนสิ่งดีๆนี้ได้ ก็คือนักวิชาการผู้รู้ที่สอนหะดีษที่สอนอัลกุรอานที่สอนแนวทางแห่งชีวิตที่สอนการอิบาดะห์ทั้งหมดเนี่ยคือหมายถึงบรรดานักวิชาการทั้งสิ้นที่จะทำหน้าที่ในสิ่งเหล่านี้ได้ นี่แหละเขาคนนี้จะได้รับการแซ่ซ้องสรรเสริญจากมวลมัคลูกในจักรวาลนี้ มิหนำซ้ำได้รับการศอลาวาตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยอ่านี่คือเกียรติของผู้รู้เกียรติของดาอีเกียรติของผู้ที่พร่ำสอนบรรดาบุคคลอื่นๆให้อยู่กับศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เห็นไหมเราดูเกียรติของเราเราดูเกียรติของนักศึกษาเกียรติของการเป็นอาลิมอุลามะเราได้รับถึงเยี่ยงนี้แสดงว่าเราจะย่ำแย่อยู่กับพฤติกรรมที่ไม่สามารถที่จะเอาถ่านเนี่ยไม่ได้เลยโดยเด็ดขาดเพราะเกียรติอันนี้มันสูงสักยิ่งนัก เราคือแชมป์ก็ต้องทำตัวให้เหมือนแชมป์ เราคือประธานบริษัทเราก็จะต้องทำตัวให้เป็นเสมือนประธานบริษัทไม่ได้ทำตัวให้เหมือนยามที่เฝ้าบริษัท อ่าเราต้องรู้ว่าฐานันดรของเรานั้นอยู่ในระดับใดแล้วเราจะรู้ว่าเราจะต้องวางตนวางตัวอย่างไร ฉันใดที่กษัตริย์แห่งแผ่นดินหนึ่งจะไม่ทำตัวเยี่ยงทาสฉันนั้นผู้ร่ำผู้เรียนผู้รู้จะต้องไม่ทำตัวเยี่ยงคนอาวามนะทั่วๆไปที่เขาไม่ได้เรียนหนังสือ นี่คือนี่คือ เทคนิคทักษะขั้นพื้นฐานที่เราจะต้องวางเนื้อวางตัวในสังคมทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้ละหมาดของเราการเข้ามัสยิดของเราอามันของเราจะต้องไม่เหมือนบรรดาบุคคลทั่วไปจะต้องอยู่ในแถวหน้าจะต้องอยู่ในอยู่ในระดับแนวหน้าของสังคม ไม่ใช่ว่ารอเฉพาะเวลาเป็นอิหมัมอย่างเดียวเท่ตอนเป็นอิหมัมอย่างเดียวไม่ใช่ เราไปในฐานะของการไปเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ไม่เป็นอิหมัมเราก็ต้องอยู่ซอฟแรกเพราะเรามาหาอัลลอฮ์ นะไม่ใช่วางวางท่าตอนเป็นอิหมัมไม่ใช่วางท่าตอนบายานตอนสอนเท่านั้นไม่ทุกทุกอิริยาบถในชีวิตของเราจะต้องวางเนื้อวางตนเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ที่เฝ้ามองเราเราเรียนหนังสือเรียนไม่ใช่เพื่อสิ่งใดไม่ใช่เพื่อสังคมยกยอปอปั้นไม่ใช่เพื่อแสวงหาผลประโยชน์หรือรับคำยกย่องแต่เราเรียนเพื่อขัดเกลาความสกปรกในหัวจิตหัวใจให้ออกไปเพื่อจะได้อยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือเป้าหมายสูงสุดของการเรียนรู้ของการศึกษา นะ วัลฮัมดุลิลลาห์จบบทริซาละห์ที่ว่าด้วยเรื่องของอัลอิลมูในหมวดอัลอิบาดัต แล้วหลังจากนี้เราก็จะเข้าสู่เนื้อหาของการอิบาดะห์ในแต่ละอย่าง นะเหมือนที่บอกว่า ทำไมต้องเอาริซาละห์อิลมูขึ้นมาก่อนริซาละห์ที่จะพูดเรื่องรายละเอียดเรื่องของการอิบาดะห์เนื่องจากการอิบาดะห์ทั้งหลายจะต้องอาศัยอิลมู ไม่มีอิบาดะห์หากปราศจากอิลมูอิหม่ามกอซาลีท่านได้กล่าวว่าอัลอิลมุบิลาอามัลินจูนูนุนวัลอามัลุบิลาอิลมินลายะกูนุ อัลอิลมุบิลาอามัลินจูนูนมีความรู้แต่ไม่มีหลักปฏิบัติ มีความรู้ในหลักธรรมแต่ไม่ปฏิบัติต่อหลักธรรมไม่เป็นแนวหน้าในเรื่องหลักปฏิบัติจูนูนุนแกบอกว่านั่นฟั่นเฟือนแล้วก็เสียสติสิ้นดีจูนูนมะจูนูนคือบ้า อ่ามีอิลมูไม่อามันนั้นถือว่าฟั่นเฟือน วัลอามัลุมีอามัลบิลาอิลมินโดยปราศจากความรู้ลายะกูนไม่เกิดขึ้นคำว่าลายะกูนไอลายะซิฮูจะไม่เป็นที่ถูกตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฉะนั้น อิลมูอามัลมันคืออักษรเดียวกันอีนลามมีมเราแปลว่าความรู้อีนมีมลามเราแปลว่าปฏิบัติ อิลมูอามันอักษรเดียวกันสลับตำแหน่งกันนิดเดียวต้องการที่จะบอกว่า อิลมูไม่สามารถแยกออกจากอามันได้อามันก็ไม่สามารถแยกออกจากอิลมูได้อิลมูกับอามันคือตัวเดียวกันไม่มีอามันถ้าไม่มีอิลมูไม่มีอิลมูถ้าหากไม่มีอามันจะมาเรียกว่ารู้ไม่ได้ถ้าไม่ปฏิบัติปฏิบัติโดยไร้ความรู้ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนี่คือการมุนาซะบะห์ความสอดคล้องระหว่างอิลมูและก็อามันที่จะต้องอยู่คู่กันนะ อินชาอัลลอฮ์ในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้อ๋อพรุ่งนี้ไม่ได้เรื่องอิบาดะห์สัปดาห์ถัดไปเรามาเข้าเรื่อง รอซาอิลุฟิศศอลาวาติวะมายะตะอัลลักุบิฮา บรรดาวารสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการละหมาดต่างๆและสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการละหมาด วัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาวะอะลัม